สดสดร้อนร้อนๆกับชุดแต่ง Victor ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม ห้า นะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมเจ้าตัวรถ เจ็ด ที่นั่ง รุ่นที่กำลังขายดีที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ นั่นก็คือรุ่น Everest สิบ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษเลยเหลือเพียงหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมแต่ง Victor ฟรีแบบนี้เลย คันนี้เพิ่งแต่งเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ ปุ๋ยก็มารีวิวให้ลูกค้าให้พี่ๆได้ดูกันได้ชมกันเลยนะคะ ดูเลยค่ะแต่งอะไรบ้าง เพิ่มเติมอะไรบ้างในรุ่น สิบ นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ตัวกระจังหน้า FORD ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีตัวไฟ แอล อี ดี สาม จุดด้านบนนี้ด้วยค่ะ เพิ่มอักษรอะคริลิกฝากระโปรงคำว่า Everest ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ แต่ลูกค้าเลือกสีได้นะคะ ด้านล่างของเขาก็จะใส่เป็นชุดยอดนิยมอีกแล้ว นั่นก็คือชุดแต่ง Victor นั่นเองนะคะ ตัว Victor นะคะ ตอนนี้เป็นที่นิยมยอดฮิตเลยนะคะ ในการแต่งรถของรุ่น Everest นะคะ จะเป็นแบบทรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะออกแบบมาเป็นสีเทาตัวรถนะคะ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดกับตัวสีดำด้านนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์สีเทานั่นเองนะคะ เพื่อให้ตัวรถมีมิติแล้วก็สีไม่กลืนกันจนเกินไปนะคะ ในการติดชุด Victor นะ เราก็จะเว้นตัวเว้าเซ็นเซอร์ ช่องเซ็นเซอร์ทุกๆ จุดให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อให้ใช้งานได้คงเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับตัวรถใหม่เลยอ่า ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ แล้วก็เป็นไฟเปิดปิดออโต้อัตโนมัติแล้วนั่นเองนะคะ ในตัวรุ่น Everest สิบ นะคะ ตัวนี้ก็สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือในระยะไกลได้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะ รถจอดอยู่ที่บ้านเราก็สามารถสตาร์ทรถหรือปลดล็อกรถให้คนที่บ้านหยิบของได้ด้วยนะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวคิ้วล้ออันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีเทานะคะ ให้มันเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ จริงๆนะคะ ตัวคิ้วล้อของ Victor มี สาม แบบด้วยกันนะคะ จะเป็นตัว สี่ นิ้วนูนขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นแบบเรียบนะคะ สาม นิ้ว แล้วก็แบบนูนออกมา สาม นิ้วเช่นกัน อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ นี่เลยล้อแม็ก คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เดิมๆของ Everest สิบ ของเราจะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ อันนี้อัพมาเป็นตัวขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นตัวก้านวายสีดำด้านแบบนี้นะ แต่ลูกค้านะคะอยากจะได้ล้อและก็ยางที่ยังคงวิ่งได้แบบเงียบแล้วก็นุ่มนวลเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวยางตัวนี้เลย จะเป็นยางเดิมของโรงงานเลยค่ะ มาจากโรงงานก็คือยางกู๊ดเยียร์นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะวิ่งทางเรียบได้เงียบแล้วก็นุ่มนวลมากที่สุดแล้วค่ะ ในการ ใช้ในการล้อแม็กเปลี่ยนล้อแม็กแบบนี้เนาะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้แบบเน้นลุยนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นตัวยางแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้นานกว่านะคะแล้วก็ได้เงียบมากๆในห้องเครื่องแทบไม่ได้ยินเลยนะคะ ในตัวรถเนาะ อ่ามาดูอีกทีนึงด้านข้างนะคะ ตัวนี้เขาก็เพิ่มเป็นตัวคิ้วกันสาดเพิ่มให้ด้วยนะคะ ตัวคิ้วกันสาดนี้จะเป็นของแท้จากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้นะคะรับประกันเหมือนกับตัวรถเลยนั่นก็คือ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ข้อเสียคือเขาจะให้เสียงลมเวลาที่ความเร็วรถนะคะ เกิน แปดสิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ ตัวเสียงลมก็จะเข้าในตัวภายในตัวรถนะคะ ก็จะได้เสียงดังนิดนึงนะ แต่ข้อดีก็คือมันกันกันสาดได้เวลาฝนตกนะคะทำให้ตัวน้ำอ่ะไม่ไม่เข้าไปภายในตัวรถเนาะไม่ให้โดนพวกเบาะหรือว่าตัวข้างๆประตูนะคะ ให้เปียกหรือว่าเกิดความเสียหายได้ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นตัวเบ้ามือจับเพิ่มให้ด้วยนะคะ กันรอยได้ดีนะคะ กลัวว่าจะเป็นรถรถจะเป็นรอยขนแมวอย่างเงี้ยเราก็สามารถใส่เพิ่มเพื่อกันรอยเวลาเปิดปิดประตูนะคะ กันรอยได้ดีนั่นเอง เดี๋ยวปุ๋ยพามาดูภายในด้วย ตัว Everest ของเราตั้งแต่ตัวเริ่มต้นอ่ะเราให้เป็นตัวเบาะหนังแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ แล้วก็เดินด้ายสีดำเช่นกันนะคะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay ไร้สาย Android Auto แบบไร้สายให้ด้วยนะคะ พร้อมหน้าจอ สิบ นิ้วแบบ Sync โฟร์ เอ นะคะ ตัวนี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ประหยัดน้ำมันนะ ตัวออปชันตัวนี้นะคะ ให้ตัวเป็น Wireless Charge เพิ่มให้ด้วยนะสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้พกสายชาร์จนะคะ ก็สามารถชาร์จแบตในรถได้เลย โอ้โห แค่นี้ก็เกินคุ้มเกินราคาที่ได้ไปแล้วนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ตัว Everest นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นไปนะคะ ตัวเราจะมีเพิ่มตัวน้ำยา AdBlue เข้ามานะคะ ตัวน้ำยา AdBlue นะคะ ลูกค้าใช้งานนะคะ เช็คยังไงว่าจะหมดแล้วนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถเช็คผ่านโทรศัพท์มือถือในแอป Ford Pass ได้แล้วนะคะ มันจะมี สอง ช่องก็คือตัวน้ำมันเครื่องนะคะ บอกอัตราน้ำมันเครื่องแล้วก็อีกช่องหนึ่งจะเป็นบอกอัตราน้ำมัน AdBlue น้ำยา AdBlue นั่นเองนะ เวลาที่เติมนะคะ เราก็คือแบ่งช่องอย่างนี้เลย อันนี้จะเป็นช่องเติมน้ำมันดีเซลเนาะ อันนี้จะเป็นตัวน้ำยา AdBlue นะคะ ขับรถเข้าศูนย์ก็เติมแป๊บเดียวค่ะ ยี่สิบ นาทีก็ขับรถออกไปใช้งานได้เลยเนาะ มาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังของเขานี่เลยเปลี่ยนตัวไฟท้ายจะเป็นแบบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ สวยๆแบบนี้เลย และก็ตัวชุด Victor นะคะ ได้ด้านหน้าแล้วก็ต้องได้ด้านหลังเออ ด้านหลังนี่เลยค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวท่อเหลี่ยมนะคะ ท่อคู่แบบเหลี่ยมแบบนี้เลยนะ ทรงคางหมูแบบนี้นะคะ สีเทาตัวรถตัดกับสีบรอนซ์นะคะ แบบนี้เลย แบบให้ดูมิติของตัวรถเหมือนใหญ่ขึ้นด้วยนะ เวลาที่เขาใส่ตัวชุด Victor ด้านหลัง แล้วก็ที่สำคัญนะคะเซ็นเซอร์เห็นไหมคะเรายังเว้นให้ทุกจุดเลยนะคะในการติดตั้งอุปกรณ์เวลาเซ็นเซอร์เขาจะได้ใช้งานได้คง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะและนี่เลยตัว Everest สิบ ค่ะ ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าได้แล้วเด้อ แค่นี้ใช้งานเหมือนกับตัวสปอร์ตตัวไทเทเนียมเลยนะคะเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะเปิดขึ้นกดขึ้นก็เปิดแบบไฟฟ้าจะโลขึ้นไปนะคะแล้วก็เวลาจะปิดก็แค่กดแค่ปุ่มทีเดียวตัวฝาท้ายก็ปิดลงนะคะ รถล้านสองได้ฝาท้ายไฟฟ้าไม่ต้องซื้อสปอร์ตก็ได้อะซื้อตัวเทนก็ได้ตัวฝาท้ายไฟฟ้าแล้วติดตั้งเพิ่มได้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัวรถสุดพิเศษสุดราคาพิเศษของเรานะคะในรุ่นเทนนะคะตอนนี้จัดโปรโมชั่นเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะพร้อมรับชุดแต่งฟรีๆชุด Victor แบบนี้ไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะก็โทรมาหาน้องปุ๋ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก นะคะหรือจะเข้ามาหาปุ๋ยได้ที่ Ford ไอเมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้าได้เลยนะคะตอนนี้นะคะโปรโมชั่นของเรานะคะดีมากๆเลยทั้งตัวกระบะแล้วก็ตัวเจ็ดที่นั่งนะคะทั้งลดราคานะคะดอกเบี้ยพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือแม้กระทั่งชุดแต่งหล่อๆด้วยนะตอนนี้นะคะของ Ford เราเดือนหน้าจะครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีของ Ford แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะอย่าลืมนะคะตอนนี้ปีที่แล้วอ่ะ Ford เขาแจกทองนะครบรอบ ยี่สิบแปด ปี ปีนี้ครบรอบ ยี่สิบเก้า เขาจะแจกอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ